ไม่ชอบเรียนเลข เบื่อฟิสิกส์เคมี ต้องฟังเธอคนนี้ Barbara Oakley ศาสตราจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ แนะนำเทคนิคการเรียนในหนังสือของเธอที่ชื่อ A Mind for Numbers ครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าศาสตราจารย์คณะวิศวะ เราคงมีความคิดว่าเก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องบอกว่าเลขง่ายสิ แต่ความจริงคือ สมัยที่เธอเรียนประถมและมัธยมนั้น เธอได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ต่ำมากๆ ต่ำจนเธอบอกกับตัวเองว่า เธอจะไม่เลือกเรียนสาขาวิชาที่ต้องใช้การคำนวณอย่างเด็ดขาด หลังจากจบมัธยม เธอสมัครเป็นทหารในกองทัพสหรัฐ และทำงานเป็นล่ามภาษารัสเซีย หลังปลดประจำการ เธอประสบความยากลำบากในการหางานใหม่มาก บาบาร่าในวัย 26 ปีจึงตัดสินใจกลับไปเรียนต่อ และคราวนี้เธอเลือกเรียนวิศวะ เนื่องจากประสบการณ์การทำงานในกองทัพร่วมกับทีมวิศวกร ทำให้เธอรู้ว่า เธอสามารถหางานทำได้ง่ายกว่ามาก หากเรียนสายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณ และเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เธอต้องเรียนเทคนิคการเรียน เทคนิคนี้ทำให้เธอรู้ว่า เธอจะเรียนอะไรก็ได้ เทคนิคที่ทำให้คณิตศาสตร์ที่เคยยากแสนยากกลายเป็นเรื่องง่าย ทำให้เธอเข้าใจมากขึ้น ยิ่งสนุกกับการเรียนมากขึ้นนั้นคืออะไร เทคนิคที่ว่านี้คือการฝึกสมองให้เรียนรู้ที่จะสลับโหมด ระหว่างโหมดโฟกัส Focus Mode และโหมดกระจาย Diffuse Mode หากเราเปรียบเทียบโหมดทั้งสองกับการฉายไฟฉาย โหมดโฟกัส คือการฉายแสงเป็นเส้นขนาน พุ่งตรงไปยังจุดใดจุดหนึ่ง โหมดนี้จะใช้เมื่อสมองมีการคิดเชิงวิเคราะห์ คิดเชิงขั้นตอน จดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนโหมดกระจาย คือการคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ คล้ายกับการฝันกลางวัน ยกตัวอย่าง เวลาเราขับรถ เริ่มต้นเราต้องกำหนดจุดหมายหรือสถานที่ที่ต้องการจะไปก่อน แต่ระหว่างเดินทางเราจะเข้าสู่โหมดกระจาย เพราะต้องมองรอบทิศเพื่อให้ขับรถถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นักประสาทวิทยาพบว่าในโหมดโฟกัส เราจะใช้สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex แต่ในโหมดกระจายสมองหลายส่วนจะถูกใช้พร้อมๆกัน ดังนั้นข้อมูลใหม่ๆ ไอเดียบรรเจิด หรือประเด็นคำถามที่เกิดขึ้นในโหมดโฟกัส จะได้รับการประมวลผลในโหมดกระจาย ด้วยข้อมูลและความจำในอดีตที่ถูกเก็บไว้ในส่วนต่างๆของสมอง ยิ่งเราฝึกสลับระหว่างโหมดทั้งสองบ่อยขึ้นเท่าใด เราก็ยิ่งเรียนรู้ได้ไวและเข้าใจมากขึ้นเท่านั้น บาร์บาร่าแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า Pomodoro ซึ่งก็คือการตั้งเวลา 25 นาที โฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วสลับพัก 5 นาที วนลูปแบบนี้ไปสัก 2-3 รอบ สิ่งสำคัญคือในช่วง 25 นาทีนั้น ห้ามส่องเฟซ ตอบไลน์ ดู YouTube หรือทำอะไรที่เสียสมาธิเด็ดขาด แล้วเมื่อเรียนจนเหนื่อย ให้ใช้โหมดกระจายในการพักสมอง ยกตัวอย่างการใช้เทคนิคนี้ เช่น นาซิม นิโคลัส ทาเลบ นักเขียนคุณภาพเจ้าของเบสต์เซลเลอร์ชื่อดังหลายเล่ม เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เขาไม่เคยหมดมุกในการเขียนเลย เมื่อไหร่ที่เขียนไม่ออก เขาจะหยุดคิด ลอกไปเดินเล่นสักพัก และเมื่อกลับมาเขียนใหม่ เขาก็จะสามารถเขียนได้อย่างลื่นไหล การเดินคือการเข้าสู่โหมดกระจายของนาซิม ทำให้เขาได้มีเวลาทบทวนงานในภาพรวม เมื่อสมองแล่น ไอเดียใหม่ๆก็กลับเข้ามาเมื่อเขาไปเขียนหนังสือต่อ เช่นเดียวกับโทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้โด่งดัง เวลาเขาคิดอะไรไม่ออก เขาจะไปงีบ พร้อมกับลูกเหล็กในมือสองลูก ทุกครั้งที่เขาเคลิ้มหลับ ลูกเหล็กก็จะหล่นลงพื้น เสียงกระแทกพื้นจะปลุกให้เขาตื่น และเมื่อเขากลับไปทำงาน ไอเดียใหม่ๆก็จะลอยเข้ามาเอง ลองนำเทคนิคนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าคุณน่ะเรียนอะไรก็ได้ที่อยากจะเรียน เนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ติดตามต่อได้ที่ Thai Startup Talk Brain Talk Thailand และ English for Thai.